วีรกรรมระห่ำหน่วยรบพิเศษกรีนเบเร่สู้จนวินาทีสุดท้าย กรีนเบเร่ถูกสังหาร 4 นายในไนเจอร์เมื่อวันที่ 2 ตุลาคม 2017 2 วันก่อนถูกซุ่มโจมตี หน่วยรบพิเศษสหรัฐกรีนเบเร่ซึ่งมีฐานอยู่ในเมืองควอลัมได้รับแจ้งข่าวจากหน่วยข่าวกรองว่ามีผู้นำระดับสูงของกลุ่ม Islamic State in the Greater Sahara เข้ามาในพื้นที่รับผิดชอบของหน่วยกรีนเบเร่จึงมีการจัดส่งทีมไปลาดตระเวนดูตามที่หน่วยข่าวกรองแจ้งไว้ 3 ตุลาคม 2017 1 วันก่อนถูกซุ่มโจมตี เวลา 6 โมงเช้าทีมลาดตระเวนประกอบด้วยเจ้าหน้าที่หน่วย ODA จำนวน 8 นายเจ้าหน้าที่สนับสนุนชุดปฏิบัติการพิเศษ 2 นาย เจ้าหน้าที่หน่วยข่าวกรอง 1 นายและทหารไนเจอร์หน่วย BSR และหน่วย Special Unit อีก 35 นาย เดินทางด้วยรถยนต์โดยรถของหน่วย ODA เป็นรถรุ่น Toyota Land ไม่ติดอาวุธ 3 คันและรถทหารไนเจอร์อีก 5 คัน โดยเป็นรถที่หน่วยข่าวกรองจัดหาให้และติดอาวุธ หลังจากไปถึงที่หมายกลับไม่พบตัวเป้าหมาย จึงถอนกำลังกลับฐาน 4 ตุลาคม 2017 ช่วงเช้ามืดวันถูกซุ่มโจมตี มีการแจ้งความเคลื่อนไหวทางด้านชายแดนประเทศไนเจอร์และมาลี จึงมีการจัดทีมเคลื่อนที่เร็วออกปฏิบัติการโดยจะมีฮอบินคุ้มกัน1ลำแต่เนื่องจากสภาพอากาศที่เลวร้ายในวันนั้นทำให้ฮอไม่สามารถขึ้นบินได้ทำให้ต้องใช้กำลังภาคพื้นดินเพียงอย่างเดียว เมื่อไปถึงก็พบร่องรอยของกลุ่ม ISGS ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของและรถจักรยานยนต์ซึ่งทหารไนเจอร์ก็ได้ทำลายทิ้งและทั้งหมดและเดินทางกลับฐาน เวลา 8:30 น.ของวันที่ 4 ตุลาคมระหว่างที่จะกลับฐานมีคำสั่งให้เข้าไปลาดตระเวนในหมู่บ้านใกล้เคียงเพื่อหาข่าวความเคลื่อนไหวของกลุ่ม ISGS ก่อนที่นั่นก็คือหมู่บ้านทองโกทองโกเวลาประมาณ 10:30 น.ก็เดินทางถึงหมู่บ้านและแวะพักให้ทหารไนเจอร์ได้หาน้ำดื่มและกินอาหารเช้าระหว่างที่กำลังทำภารกิจส่วนตัวกันไปพวกเขาก็พบผู้นำหมู่บ้านและท้องถิ่น 27 คนอยู่ในหมู่บ้านนั้น และทหารไนเจอร์ตัดสินใจที่จะไม่เข้าไปพบกับผู้นำทั้ง 27 เพราะพวกเขาเห็นว่าหากมีกลุ่ม ISGS เข้ามาในหมู่บ้านพวกเขาจะเจอกับสถานการณ์ที่ไม่ดีนักเพราะพวกเขาไม่มีอาวุธหนักเลยและไม่มีกำลังสนับสนุนทางอากาศไม่พร้อมที่จะปะทะเป็นระยะเวลานานแต่ความคิดที่จะออกจากหมู่บ้านทันทีของพวกเขาก็ถูกขัดโดยคำสั่งจากหน่วยเหนือว่าพวกเขาต้องจัดตัวแทนเข้าพูดคุยกับผู้นำหมู่บ้านและท้องถิ่นทั้ง 27 คนเพื่อเพิ่มพันธมิตรและหาข่าวไปด้วยจึงมีการจัดทีมแบ่งออกเป็น2ชุด ชุดที่ 1 จะทำหน้าที่เฝ้ารถ ชุดที่ 2 จะเข้าร่วมพูดคุยกับผู้นำหมู่บ้านแต่พวกเขาไม่รู้เลยผู้นำพวกนี้กำลังดึงเวลาให้พวกเขาอยู่ในหมู่บ้านนี้นานๆระหว่างที่กำลังพูดคุยกันไป เจ้าหน้าที่ทีมชุดแรกเห็นความผิดปกติบางอย่างพวกเขาเห็นรถจักรยานยนต์2คันวิ่งออกจากหมู่บ้านและก็คิดทันทีว่าพวกเขาติดกับดักเข้าแล้วและผู้นำท้องถิ่นทั้ง 27 คนมีส่วนรู้เห็นด้วยแน่นอนการพูดคุยกินเวลาไปเกิน 30 นาทีทันทีที่เสร็จพวกเขาจึงรีบขึ้นรถออกจากหมู่บ้านโดยทันที 11:35 นาทีพวกเขาออกมาจากหมู่บ้านได้เพียง 100 เมตรเท่านั้นกลุ่ม ISGS เชื่อว่าวันนั้นมีผู้นำปฏิบัติการของ ISGS ก็คือดาวน์ดิชาฟูผู้นำระดับปฏิบัติการของกลุ่ม ISGS ที่ทางการต้องการตัวทางด้านของกลุ่ม ISGS มีกำลังมากกว่า 100 คนและรถกระบะกับรถจักรยานยนต์ประมาณ 20 คันรถกระบะติดปืนกลมี RPG มีปืนครบระหว่างขบวนรถ 8 คันเข้าพื้นที่สังหารกลุ่ม ISGS เลือกที่จะโจมตีท้ายขบวน ขบวนรถเมื่อถูกโจมตีจึงจัดแนวรถเข้าปะทะทันทีโดยใช้ปืน M240 บนรถของทหารไนเจอร์ยิงตอบโต้คนอื่นๆลงมาเพื่อยิงต่อสู้เช่นกันกรีนเบเร่และทหารไนเจอร์4นายได้ขยับรถให้มาบังวิถีกระสุนของ ISGS พวกเขาคิดว่าเป็นแค่การลอบโจมตีของกลุ่มเล็กๆเท่านั้นหัวหน้าชุดกรีนเบเร่สั่งให้ขยับรถของสหรัฐที่อยู่ท้ายขบวนให้ไปอยู่กลางขบวนเพื่อประสานแนวยิงกับปืน M240 บนรถของทหารไนเจอร์ให้ดีขึ้นระหว่างการปะทะรถของทหารไนเจอร์1คันที่อยู่ท้ายขบวนขับออกไปโดยไม่ฟังคำสั่งหัวหน้าชุดและทหารไนเจอร์อีก5นายวิ่งโอบออกไปอีกด้านเพื่อดูจำนวนฝ่ายตรงข้ามให้ชัดๆหัวหน้าชุดกรีนเบเร่สั่งให้วางแนวยิงตอบโต้ต่อไปจนกว่าฝ่ายตรงข้ามจะตายและถอยไปเองแต่ระหว่างปะทะเขาสังเกตเห็นกลุ่มคนขนาดใหญ่และรถติดปืนกลหนักกำลังเคลื่อนที่มาทางตะวันออกหัวหน้าชุดรู้แล้วว่าหากพวกเขายังฝืนสู้อยู่คงจะตายกันหมด 11:57 นาทีหัวหน้าชุดออกคำสั่งให้รถคันหัวขบวนมุ่งหน้าออกจากจุดปะทะไปทางทิศใต้เพื่อไม่ให้กลุ่ม ISGS เข้ามาตีโอบล้อมขบวนของพวกเขาแล้วจะหมดทางรอดรถคันที่1และ2ของไนเจอร์ออกจากพื้นที่ได้ทันทีจากนั้นมีการโยนระเบิดควันเตรียมถอนตัวระหว่างที่รถคันอื่นออกไปรถคันท้ายขบวนที่ยังยิงคุ้มกันอยู่มีกรีนเบเร่อยู่3นายคือ1 Brian Black 2 Jeremiah Johnson 3 Dustin Wright ส่วน Dustin Wright ขึ้นไปบนรถและค่อยๆขยับไปทางที่มีระเบิดควันโดยมี Brian Black และ Jeremiah Johnson เคลื่อนที่ยิงตอบโต้โดยใช้รถกำบังไปด้วยขยับไปช้าๆตามรถไปเมื่อรถไปจอดอยู่ตรงควัน Brian Black วิ่งออกไปใช้ต้นไม้ใกล้ๆเป็นที่กำบังส่วน Jeremiah Johnson ยิงอยู่บริเวณฝากระโปรงรถระหว่างปะทะรถไม่สามารถขับไปต่อได้ Dustin Wright จึงลงมาช่วยอีก2นายพวกเขากำลังแย่ ISGS เริ่มตีโอบจากสองข้างมาหาพวกเขาได้แล้วขณะที่กำลังปะทะกันอย่างหนัก Brian Black ก็ถูกยิงเสียชีวิตทันที Jeremiah Johnson วิ่งเข้าไปเพื่อดูว่า Brian Black บาดเจ็บหรือเสียชีวิต Dustin Wright ออกจากรถและวิ่งมาดึงร่างของ Brian Black เข้าที่กำบัง ทั้งสองนายบอกลาเพื่อนที่เสียชีวิตเป็นครั้งสุดท้ายพวกเขาทั้งสองตกลงกันว่าจะวิ่งฝ่าแนวกระสุนออกไปเมื่อวิ่งออกไปได้ประมาณ 85 เมตร เจอร์ไมห์ จอห์นสัน คนที่ติดกล้อง ถูกยิงจนล้มและไปต่อไม่ไหว ดัสติน ไรท์ วิ่งกลับมาหาเพื่อนเพื่อจะช่วยแต่เนื่องจากเจอร์ไมห์ จอห์นสันไร้การตอบสนองไปแล้ว ดัสติน ไรท์ จึงวิ่งต่อไปหาที่กำบังแต่สุดท้ายก็ถูกยิงเสียชีวิต เมื่อหัวหน้าชุดสังเกตว่ามีรถถูกทิ้งอยู่หนึ่งคันพวกเขาเลยจัดตั้งจุดปะทะที่สองขึ้น เพื่อจะกลับไปช่วยเพื่อนแต่ไม่สามารถช่วยได้เพราะกำลังฝ่าย ISGS เยอะเกินไปพวกเขาเลยขึ้นรถและขับออกไปทันที ทิ้งรถอีกคันที่มีเจ้าหน้าที่สนับสนุนชุดปฏิบัติการพิเศษอย่างลาเดวิดจอห์นสันและทหารไนเจอร์อีกสองนายรถพวกเขาเสียไม่สามารถขับต่อได้ แต่เนื่องจากคันอื่นถอนตัวไปกันหมดแล้วทำให้พวกเขาทั้งสามต้องวิ่งตามรถคันอื่นที่เหลือไม่จอดรอพวกเขาแล้ว เพราะยังไม่ทราบว่ามีรถถูกทิ้งอีกหนึ่งคัน ระหว่างปะทะทหารไนเจอร์ก็ถูกยิงเสียชีวิตไปทั้งสองนายเหลือลาเดวิดจอห์นสันเขาเห็นต้นไม้เล็กๆอยู่ จึงตัดสินใจที่จะใช้เป็นที่กำบังสุดท้ายก่อนที่จะถูกตามมาสังหารเสียชีวิตไป ภายหลังมีข้อสันนิษฐานว่าลาเดวิดอาจจะโดนจับก่อนแล้วฆ่าทิ้งที่หลัง รถกระบะอีกคันที่มีหัวหน้าชุดและทหารไนเจอร์อยู่ก็ถูกตามมายิงจนทหารไนเจอร์หนึ่งนายเสียชีวิต และหัวหน้าชุดได้รับบาดเจ็บ เนื่องจากโดนยิงอย่างหนักทำให้หัวหน้าชุดที่นั่งอยู่ท้ายกระบะตกลงจากรถ ก่อนที่รถจะวนมารับกลับออกมาได้ รถขับต่อไปได้อีกไม่ไกลรถก็เสีย ในรถนั้นมีกรีนเบเร่อยู่3นาย และทหารไนเจอร์4นายก่อนที่จะมีกรีนเบเร่จากรถคันที่หนีไปแล้ววิ่งมาสมทบอีก4นาย จากนั้นพวกเขาทั้ง 11 นาย จึงวิ่งหนีการโจมตีมาจนถึงสุดทางป่า ออกจากป่าไปจะเป็นที่โล่งแล้วไร้ที่กำบัง พวกเขาตกลงกันจะใช้จุดนี้เป็นที่มั่นสุดท้ายแล้ว คนเจ็บเยอะเกินกว่าจะหนีต่อแล้ว หัวหน้าชุดสั่งทำลายวิทยุทิ้ง เพื่อหากพวกเขาตายวิทยุจะได้ไม่ถูก ISGS นำไปใช้ต่อกรีนเบเร่ทั้ง 7 นายใช้มือถือส่วนตัวส่งข้อความบอกลาคนรัก และครอบครัวเป็นครั้งสุดท้าย ส่วนทางทหารไนเจอร์กำลังสวดขอพรพระเจ้า พวกเขาเตรียมพร้อมที่จะสู้ครั้งสุดท้ายแล้ว ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นจะไม่หนีอีกแล้ว การร้องขอความช่วยเหลือผ่านทางวิทยุถูกร้องขอไปตั้งแต่การปะทะในช่วงแรกแล้ว ซึ่งหลังจากนั้นสหรัฐก็ส่งโดรนไม่ติดอาวุธขึ้นถ่ายภาพ และมีการส่งเครื่องบินรบของฝรั่งเศสมาตั้งแต่ 30 นาทีแรกของการปะทะแล้ว แต่เนื่องจากไม่สามารถระบุฝ่ายได้ว่าใครเป็นใครทำให้ไม่มีการโจมตีจากเครื่องบินรบฝรั่งเศสในขณะที่พวกเขาทั้ง 11 นายพร้อมที่จะสู้ตายแล้วปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นเครื่องบินขับไล่ของฝรั่งเศสแผดเสียงขู่คำรามทำให้ ISGS ถึงกับตกใจและหยุดการตามรีบหนีออกไปก่อนที่ฮอซูเปอร์พูมาของฝรั่งเศสที่บินตรงมาจากประเทศมาลีจะมารับทหารที่เหลือทั้ง 11 นายออกจากพื้นที่ไปได้ หลังจากนั้น 3-4 ชั่วโมงหน่วยคอมมานโดฝรั่งเศสเข้าพื้นที่เพื่อนำร่างผู้เสียชีวิตกลับฐาน ร่างผู้เสียชีวิตทุกนายถูกยึดไปเพียงแค่ปืนและของบางอย่างเช่นกล้องติดหมวกเท่านั้น และภาพที่ถูกเผยแพร่จนกลายเป็นคลิปโด่งดังนั่นก็คือกล้องติดหมวกของเจอร์ไมห์ จอห์นสันนั่นเองศพของลา เดวิด จอห์นสันถูกพบหลังจากเหตุการณ์โจมตี 2 วัน พบโดยเด็กเลี้ยงวัว ซึ่งร่างของเขาอยู่ห่างจากจุดปะทะแรกถึง 1.5 กิโลร่างของลาเดวิด จอห์นสันและที่สุดเนื่องจากมีรอยถูกยิงทั้งตัว และโดนระเบิดระยะใกล้ สรุปผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บกรีนเบเร่เสียชีวิต 4 นาย บาดเจ็บ 2 นายทหารไนเจอร์เสียชีวิต 5 นาย บาดเจ็บ 8 นาย ส่วนกลุ่ม ISGS เสียชีวิตอย่างน้อย 21 ราย 1 ปีหลังจากเหตุการณ์นี้อุปกรณ์บางอย่างของเจอร์ไมล์ จอห์นสันได้ถูกค้นพบโดยหน่วยรบพิเศษฝรั่งเศสที่เข้าโจมตีกลุ่ม ISGS ที่ชายแดนมาลีสามารถนำอุปกรณ์บางส่วนและกล้องติดหมวกของเจอร์ไมล์ จอห์นสันกลับคืนมาให้สหรัฐได้ด้วย ผู้รอดชีวิตในทีมกรีนเบเร่ได้รับเหรียญกล้าหาญรวม 9 เหรียญด้วยกันส่วนผู้เสียชีวิตอย่างไบรอัน บลัคและเจอร์ไมล์ จอห์นสันได้รับเหรียญ Bronze Star with Valor ส่วนอีก2นายลาเดวิด จอห์นสันและดัสติน ไรท์ได้รับเหรียญ Silver Stars ต่อมาสหรัฐได้ตั้งค่าหัวผู้นำกลุ่ม ISGS ในการซุ่มโจมตีวันนั้นไว้ที่ 5 ล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่มาถึงวันนี้ยังคงไม่สามารถจับตัวหรือสังหารได้ ถ้าท่านชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องจ่าอาร์ตด้วยนะครับ